มาเรานั้นจะมาเล่นทุกด่านในเกม สี่คนซึ่งเราจะต่อจากคลิปที่เราเล่นเกมสี่คนไปครั้งนี้จะลองเล่นทุกด่านโดยที่ก็จะแบ่งแยกเป็น อี พี เลยดิ ก็จากนี้ โอเคผมจะเตะก็ตาย เลย โอ้ ไปหลงกดกับดักอันนั้นอีกแล้ว
Oh, hold on. Oh, oh, oh! Shoot, do you see that? Oh my!
นานเท่าไหร่นะครับ วันนี้เมื่อกี้กดดับไปทัน โอ้ย กีฬาแข่งรถ เฮ้ย จริงดิเอาจริงดิ โอ้โห อย่าตันทางกันสิ อย่างน้อยก็ได้อันดับที่สามแล้ววะ เราจะได้อันดับที่หนึ่งหรือที่ก็ไม่รู้ ที่สองที่สองไปคนที่สองที่สองเนี่ยที่สอง ต่อไปเดี๋ยวฟุตบอลมันมีทริคง่ายๆอยู่ ดี สีเพชร เออสีแม่เราทิกอยู่ อย่าเพิ่งสิเห็นเขาเป็นคนละมุนดิ มีได้ฟุตบอลแล้วดิให้เรา รีบว่ายดีเลยดิ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันจะติดจะมา มันจะมารวมกันตรงนี้ทำไมดิทางอื่นก็มีอาวัดวัดก็เถอะ ดีหนึ่งคะแนน เดี๋ยวมันจะชอบมันรวมตั กันจากตรงนี้ดิ มันเข้าไหมไม่เข้า โอ้ย อย่า มี ไม่มีไม่มีอะไรพอดียาผมใส่เมื่อกี้ แกไม่ทำได้เลยนะเพื่อนกอบคู่ศักดิ์ศรี ฉันผิดหวังในศักดิ์ศรีเมื่อกี้ แกเนี่ย เพิ่มมาแค่นี้แกไม่ทำอะไรฉันหรอก นี่ก็ถือว่าผ่านแล้ว ก็ ก็ถือว่าขอจบคลิปแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะสุ่มก่อน ว่าจะได้ดีหรือเกลือ แต่เวลามันดูสั้นไป
Angela wakes up and jumps out of bed.
มันดูสั้นไปเลยนะผมจะแถมให้อีกอันหนึ่งแล้วกันนะ มาด่านนี้คือ มันมีสมแบบ คือห้ามให้ลูกนิมิตอันนี้นี่เข้าฐานเรา มันคือลูกอะไรก็ไม่รู้ เรียกไปก่อนว่าลูกนิมิต ลูกนิมิต อย่าอย่าใส่แต่ อย่าสแปมแต่ลูกนิมิตใส่ฐานเราสิ โนอย่าทำแบบนี้ ไม่ อย่าทำแบบนี้นะ ผ่าน เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหอะไรกันก็ตาย ต่อไปพายเรือดีแล้วมือที่กินมันก็ไม่กิน โอเค ได้ละสวยขี่ชนเลย ตาย ค่ะ เออไม่ใช่ก็คือการเรียกอ่ะ เดี๋ยวเขาตัดไปด่านเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเริ่มใหม่กันด่าน ด่านนี่คือให้เขาดีให้เราปุยปานบล็อกสีเลย ใจ แกทำไปเพื่ออะไรแกทำไปเพื่ออะไร จู เออ เออ นี่กระจาย มวย นี่ แกจะเก็บยังไง อย่าไปเก็บแรงดาวของข้า อย่าไปเหยียบย่ำพื้นดินข้าอีก กองดาวมาให้ข้ากองดาวมาให้ข้า อืมดาวกระจายตอนเริ่มต้น ไม่โดนใครเลย ตอนเริ่มต้นอยู่นิ่งๆ ทำตัวนิ่งๆ ปล่อยวางปล่อยผ่าน ไม่ยึดถือไม่ยึดติด อืมดาวกระจาย นี่ มานี่หน่อยเออ ดูตัวหน่อยดิ โอ้ เออ มาระหว่างนี้เราก็เหลือเลือดเท่ากันแล้ว ไม่อะเราเหลือเลือดไม่เท่ากัน ความกูด ไปจะไปเลยด่านสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ด่านสุดท้ายว่าด่านอะไรก็ไม่รู้แล้ว โอ้โหเทามันเล่นจับไปหกตัว เรานี่จับไปแค่สองตัวเอง แปดตัวแล้วเทา เทาเพิ่งได้คะแนนไปครั้งแรก มันไม่เคยได้คะแนนสักตา มาในวันนี้คงมาเปลี่ยนสกินสักนิดหนึ่ง เนื่องจากที่ผมยังไม่รู้จะเอาหน้ากากอะไรดีผมให้ทุกคนเราตัดสินว่าเอาอโมกุส เจสันเนี่ย หน้ากากนี้หรือหน้ากากฟักทอง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะคุณช่วยโหวตให้หน่อย ใครที่โหวตได้แล้วก็ใครที่โหวตมาให้เยอะโหวตอะไรเยอะสุดผมจะไปแต่งกันนั้น ก็จะเอามาเล่นให้ดูตอนหน้าก็ถือว่า พอก็ถือว่าคลิปยาวเกินสมควรดังนั้นก็จบคลิป